วีเจจ๋าอยากปลดปล่อยเด็กเอ็นต้องเข้าแล้วหนึ่ง
เฮ้ย จัดพิเศษครับเด็กทุก
มาจากไหนกัน
อันนี้คือหัวกะทิเลยนะครับ
เจ๊ นี่ กูว่ามึงไม่ทันไปกับเจ๊เสร็จตรงนี้แล้วมึงอะ เฮ้ยมีอะไรแล้ว โอ้ย
เป็นไงฮะ
โอ้ย กูไม่ได้ใส่
โชว์สเต็ปสุดสยิวพริ้วกันแน่นอนวันอาทิตย์นี้ 3 ทุ่ม 45 เจอกัน
เจ๊ก็ไม่เบา เจ๊ไม่เบา
ครับอะไร
ไม่มีใครห้ามเลยเหรอ